ตัวใดก็
หามาหลายแผงแล้วบ่พอตะพอนี่
ห้องก็พ่อ15น่ะมีจักใบคือ
จ้า 415
415โอ้หาทั้งสามตัวนี่
จ้า
ทั้งหกตัวเลย
หา 415
415
จ้า
ได้มาแต่ใส่ก็ยาย
เด็กผู้หญิง
เด็กน้อยบอก
จ้า และบันผู้หญิงน่ะก็เป็นผู้หญิงสินะ
ตี
จ้า
เอา
เด็กน้อยมันหนึ่งอยู่แล้ว นมกะหา
มันเฮ็ดอีหยังก็เด็กน้อยมันวางเลย
จ้า มันเอามือไปจก
มันไปกำนม
จ้าฮะนะสินะ
หา
จ้า
ฝันหรือเลี้ยงจริงนี่
เว้ยสะดุดขึ้นมากกับตี 5แล้วพอดี
โอ้ฝัน
ตี 5:15
เสด็จฝันจนแจ้ง
จ้า แมน
ตี 5พอดีหุ่มยากระได
ตี 5:15
แม่นแล้ว
จ้า
ตี 5:15พร้อม
แมนผู้ฝันก็เป็นผู้สี่
ตี
จ้า
โอ้ว่ามันเลี้ยงจริงเนาะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วฝันอะไร
แต่ว่ามันเห็นคือเลี้ยงจริงบาทนี่
บ่ค่อยพลาด จ้า
คือบ่ฝันเลยหา415นี่ตีย่ายเลยตีตัวเองเป็นสี่น้ำ
จ้า
มือเป็นห้า
แมน
นมเป็นหนึ่ง
แมนเล็กน้อยก็หนึ่งก็แล้ว
เด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นำบ่ซ้ำก็ยังมาอ่านว่าหาอีกอยู่
แมน
ยังว่าเดมือใส่หาหาอีกอยู่
บ่น่ะได้เคยเสือกอยู่
บ่ ตี ฝันแม่นบ่ยาย ยายอยู่บ้านใดเดียวกันออกตัวนี้สิไปหาเลยบาทนี่
<laughs>
<laughs>
อยู่บ่ไกลเฮาดอก
อยู่ว่าไก่ที่อยู่หนองบัวบ่
หามาสาม มื้อหรือสี่มื้อ
ที่ ยายสิว่ายายหยังจ้า
แม่หอม
เออแม่หอมนี่จำไว้เด้ออัน พ่อค้าลอตเตอรี่จำซื้อเหล้าซอยข่อยเนี่ย เหล้าสิถือรางวัลที่หนึ่ง
จ้าจ้าถูก
อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้หวังหรอกที่หนึ่งแต่ว่าหวังสามตัวท้าย
กลุ่มไหนยาย
จ้าจ้าจ้าเอาได้รางวัลได้ดีหมด
ตัวละ กับเลขสองตัว
แต่บ่เนี่ยมันอาจจะออกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เอาวันนั้นเนาะมาหา อันมาหา93อัน319อันบ่มาหาเลขสามตัวหาใส่กับบ่มีเขาจะว่า319มาแล้วเดี๋ยวจะ419ได้เลขสามตัว
ถือจ้อย
แล้วจ้า
ถือเลขท้ายติ
จ้า
นี
9 นี่
่
อ้อน 419
อย่าเจือบาทนี่ หา319ว่ามีแต่419
จ้าแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวซ้ำ
ผมมีตัวตรงเขาก็
อันนี้ก็มีใบเดียวกัน415
จ้าหามาเดี๋ยวนี้หามาหลายมือแล้วเขาจะไปน้ำบ้านถามหากับบ่มี
ก็เลยมาพอห้องก็พ่อ
มีแต่815แต่ว่าบ่เอา
ฝันแต่โดนไปนี่
ไว้มือขึ้นบ้าน
อ๋อฝันขึ้นบ้านนี่
จ้า
ฝันเสด็จดงตี 5:15 อีก
ว่าตี 5:15ป้ากูฝันตั้งแต่เลยมาเลยเอากูก็เป็นซีปะ
จ้า
เด็กน้อยกับผู้หญิงอีกต่างหากมันก็หนึ่งอยู่แล้วเด็กน้อย
จ้า
มันน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
จ้าฝันแม่นบ่แม่
ห่วย ก็ 11ก็ได้40,000ผลนี้ละ
วาน วานเปิดแท่งบุรติ
ก็จะว่าไม่ใครซื้อดอกแต่ว่า
ฝัน เอา
ฟันได้ก็มาเอา
ว่าหันได้ 19ตัวเดียว
บ่
บอกลูกสาวซื้อได้20,000
อ้าว
วัดว่าเขาเป็นนอนอยู่ท้องหน้า วัดว่าเขาเอา ไผ่19ตู้มาปูให้นอน
ติ อืม
มาปูไปแล้วก็เลยเอาผ้าไปปูนอนว่าสูงคือใบใหญ่คือจังนั้นนั่นแน่สูงก็เห็ด กอบเป็นกองที่
จ้ะ
เจ้ามักบ่แม่นบ่ไผ่ว่าแต่ว่าบ่เคยเล่นจักเที่ย
อืม
นับบ่มี19ตู้ ปัจจุบันน้ำมวนวันที่16ยามมื้อเช้า ไปจากหันพระเจ้าเจ้าตักบาตรจังหันเฮ็ดบุญนั่นนะ
จ้ะ
บัดนี้เขาเจ้าแล้วผู้ได้ตาดีบ่ได้เด้อเลขตำบลกันไปเห็น1กับ9ก็แต่ว่า
อืม
แม่บ่ซื้อดอกอีหลาไปซื้อแต่เรื่องวันนี้ครับ
ฟันแม่นอยู่ฟันแม่นตลอดเนาะ
20,000 บาท 35,000
งวดวังหันได้19งวดนี้ได้15
จ้า
415 3ตัวเข่งเข่ง
แค่นี้ละ แค่นี้ตัวเดียวโคโลแค่นี้
อ่ะ จ้ะ
โลเล่นแล้ว
ตัวเดียวโคโล
จ้าแล้วเขาก็มาซื้อใต้ดินพร้อมก็ซื้อเท่านี้ที่จบ
แม่หอมบ้านน้องบัวสาดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอากันออกตัวนี้สิขึ้นพ่อคุณแม่ท่านที่เลย เนาะ
น้ำหอดเรียน
น้ำหอดเฮียนผุนนิบาทนี่
น้ำหอดแค่นี้ขายบ้าน
อยู่คุ้มไหนล่ะยาย อยู่คุ้มไอ้แต่เหี่ยวปะ คุ้มวัด
เออนั่น
เป็นเรื่องกับไก่เหี่ยว
พ่อค้าลอตเตอรี่หูจักอยู่
ครับไก่เหี่ยวกับหัวจักไก่เหี่ยว
เต้
เหี่ยวขายน้ำอ้อย แม่น
งวดวังหันถือก 20,000
อันว่าหันมาซื้อแต่ให้ลูกสาวซื้อ
อ๋อลูกสาวซื้อ ถ้าฟันนี่
วันนี้แม่เอาเลย
ปานเปิดแท่งเนาะ
อันแม่ต้นหมากแม่สิซื้อคำนี้ละ
แม่นแห้ง เต้
หักไปซื้อไก่เจ้าเขาจะเข้ามันลายแล้วเสียกันซื้อน้ำกันมันกัดกัน
เต้
จ้ะ
ดวงเพิ่นมาขัดเนาะ เอาโชคมานอยู่ดอกแม่นรางวัลที่หนึ่งหอดที่หาอยู่ดอก ทั้งเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2 ตัว
เอา ไม่ได้ขอหลายดอกขอซ้ำเขามีทรัพย์ล่ะ
จ้า
ถ้ามีทรัพย์ไหนก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
พอแต่ถือกเนาะ
จ้า
รางวัลใดก็ดีใจหมด
ตั้งเสียกันซื้อว่าถือก็ต้องสองใบสามใบกันนี่
จ้า
แต่พอได้รุ่นน้ำโมว่าเจ้าของไม่ซื้อ <laughs> มา
<laughs> คุณแม่หอมเล่าฝันว่าอัน เด็กน้อย เด็กน้อยกำนมว่าสั่น ฝันจนว่าแจ้ง จนว่าฮอดตี 5:15 นาที
ฮะสินะ
ที่
แต่เดินกันมาห้อย4:55 นาทีฟ้า
อืม
วันขอสิแกง
ยังเดมือหาอยู่
เออ ไปละฮะ
<laughs> เออจ้าจ้า
ว่าบางหันได้919 3ตัว
นาน
สิบหู
โอ้ยพี่น้องพี่น้องอันเจ๊เต้นรถที่นี่หวัดดีค่ะเจ๊หวัดดีค่ะ มาจังไดเว้าไม่ดูได้3ตัวติ
งวดว่าหันได้919 ทะเบียนรถแล้วก็แค่นฝันมันเลยตรงก็เลยได้
ค่ะ เป็นหยังคืออันบ่ให้ไปหาบาดนี่ปิดข้าวบ่
ย่านโควิด
<laughs> โอเคเต้นรถเล่าย่านโควิดแต่ว่า
จ้าก็เลยขอพักก่อนนะจ้า
จ้าแต่ว่ากระถือกอยู่
ก็ขอโทษ FC หลายๆด้วยจ้าคือหอดคือเก่าเหมือนเดิมจ้า
ค่ะ
มาธุระมาแต่สวนปาล์มก็เลยม่อมแม่ม
ว้ายยังสวยคือเก่ายังสวยคือเก่า919วะติ
จ้าได้อยู่
3ตัวพุ่นตัวนี้
งวดนี้ก็ มัก
งวดนี้ได้ไปบาดนี่
บ้านเลขที่191 สองตู่มัก38ป้ายรถได้ป้ายรถมา บนนะ911 ล่างนะ38
ติ บน งวดวันที่2นี่ติ
จ้า แต่ว่าพอท่านได้ฝันอีกเด้ถ้าฝันมันจะเป๊ะนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าฝันโตงวดว่าเพิ่นเอาเกียนโบราณน่ะเป็นทุกท่องมาให้เต็มบ้านบ้านเลขที่มัน191ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว911หลายใบอยู่
อืม อืม ติ
191อะนะ
191
จ้า
มาอีกบ่เหงือ91นี่เหงือ 19นี่
บ่รู้คือกัน
เนาะแต่ว่ามันกับบังเอิญอยู่นี่อ้าวเฮียสวัสดีค่ะเฮีย
แค่สีรถแล้วต้อง
เป็นจังไดคือเป็นตะเมียตะม้อยแท้
บ่ได้อยู่ได้เศร้าเนี่ย อยากน้ำรถได้ขายรถดีก็เลยบ่ได้อยู่ได้เศร้า
เออ ดูหลายขยันหลายเนาะอาสรุปอาตนงวดวันที่2นี่ตัวใดก่อน
ก็ บ้านเลขที่ล่ะบ้านเลขที่191 วันนี้ป้ายไม้ที่ได้มาหมู่ว่านนี่มัน4325
191 4325
งวดที่แล้วได้มา166ก็หันหัวขึ้นเป็น199มันตรงกับที่คนมาสิบใส่หูแล้วว่า999ฉันเลยได้ยินเป็น 919ในฝันน่ะ
อืม จ้ะ
ก็เลยได้นะวันนี้ว่ามักบ้านเลขที่กับป้ายรถนั่นแหละ25 4325 911 191อ่ะนะ
อืม ค่ะ
38
38นั่นแม่นบ่
จ้า38
911
บ้านเลขที่
แล้วก็38 แล้วก็ทะเบียน
จ้า 25 ป้ายรถ4325
4325
จ้า
ทะเบียนรถเนี่ย4325บ้านเลขที่ 911 191
191 อ่ะล่ะ แต่ว่ามัก11นะ
โอ้ก็เลยสิซื้อ 911
มัก 11จ้า 6ประตูเลย
38ได้ป่ะเนี่ย
38นี่ก็เลขป้ายรถคือกัน
38กับรถคือกันนั่นแม่
ว่ากูว่าสิลงยูทูบได้นี่จ้า
ลองกับบ่เป็นหยังจ้าเพราะว่าบ่ได้เห็นกันเป็นปีแล้วกับเจรัตมานี่นะ
บ่เป็นหยังดอก จ้า
ก็ได้อยู่ได้มาตลอดอยู่ที่เจ
บ่
เว้นมาก็ได้มาตลอดบ่ได้ตั้งใจซื้อไปหยิบลอตเตอรี่มันก็ได้โลดจังสินะ
เงือบาทนี่เลขถูกสิให้ไปหาบ่บาทนี่
ก็ให้ไปอยู่ขันอยู่บ้านงวด6703ลูกสาวไปส้นแท็กซี่แห้งได้ทั้งบนทั้งล่าง6703น่ะได้เต็มเลย
อ
แล้วก็มาได้งวดอัน618ก็ได้ไปมา4168ก็ได้โตด100 ได้มาตลอดนี่
ืม จ้า
ไอ้นี่ข่าวอยู่น่ะ
สี่หางวดมานี่
หลังจากที่ห่างหายไปโดน
ได้ตลอดคือเก่า
ได้คือเก่า
ได้คือเก่าบ่เว้น
แต่ว่าเราแห่งบ่ออกซื้อ
บ่ได้บอกได้คือเก่า
บ่ออกซื้อบ่ออก YouTube เนาะเกเนาะ
จ้าบ่ได้ออกแต่ว่าซุ่มไล่ๆก็ส่งให้ก็ได้คือเก่าอยู่ <laughs> เขาขอมา
เอา เต้ ในไล่กลุ่มหมู่พวกน่ะ
จ้า
อันนี้ของมันดิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โว้ย บ่ว่าดอกแม่ผู้ใดก็อยากถือกมืดเลขน่ะ
บอดี้อันผู้ลางคนเฮาก็อันเฮาบ่เลยเขาก็ว่าเฮา
ดิตน FC อยู่ที่เพิ่นบอกว่าถามหาเฮาว่าบ่ได้ออก YouTube เพราะว่ามันยากทั้งขายทานทั้งเฮ็ดสีรถทั้งสวนปาล์มไปตัดปาล์ม
อืม
เออได้ยินข่าวอยู่
น้ำมัน มันยุ่
อืม
งมากบ่มีเวลา
เจ้าเดียวบ่ เจ้าเดียวบ่
จ้าจ้าจ้า
ที่มาออก YouTube มาเจอกันอยู่ตลาดตรงนี้
เจอกันโดยบังเอิญพี่น้อง
ค่ะคิดฮอดทุกคนเลยค่ะ FC มันมืดเนาะมันมืดนะเจ๊
จ้า จ้าจ้าเอาขอบคุณมากๆบ่ท่านได้ยังมาพ่อแม่หอมเล่า
ได้ของกินแล้วบ่ จ้า
จ้า
ค่ะ
ฝันดีฝันเด็ด
หอมกับว่า
จ้าเอาเท่านี้เด้อเจ้เด้อ เฝ้าเด้อ มัน
จ้า ค่ำ จ้า ขอบคุณค่ะ เจ๊เต้นรถนะคะ พี่น้อง เจ๊เต้นรถ
มันลูกเต้าไปเลยแม่เจ้าเป็นบ้า
ห่างหายกันไปโดน พี่น้องเอฟซี เจ๊เต้นรถเพิ่นกะโชคดีโชคหมานอยู่คือเก่าพี่น้อง งวดนี้ลาวก็บอกมาแล้วล่ะ
ก็เจ้าดังคักที่ว่าหันมันเอาบัวว่ามันที่เจ้าได้ดีไหนดิ
ได้มาแต่ไสล่ะแม่
อันมันมาเข้ากัน
พี่ มาพี่ มาพี่
ตัดตั้งโนเวย์พุ่นน่ะ
เตี้ย เลขมาแต่นอกตัวนี้
อันนี้ก็เจ้ากัน บัดเขาเจ้าถือแล้วเขาเจ้าเขาเอาถือฟังหรอก
งวดนี้เพิ่นได้มาไป
อันนี้ว่าลูกเขากัน
อ๋อ เอางวดนี้ก็มีแต่เลขฝันคุณแม่นี่แหละเนาะ
เห็นแต่จริงแล้วบัดนี้
เตี้ย
จ้า
เออ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะแม่เอ้ย อยู่บ้านแดงนี่ล่ะ
จ้า ได้ว่านี่ล่ะ
ค่ะ เอาเลขคุณแม่หอมนี่ก็คือ 415 เนาะ
จ้า